มันสิเหม็นสินั่นบ่
นี่ครับ นี่ครับ มันสิเป็นจังไดนี่ของเฮานี่แท้แท้มามึงมามึงข้างนอกก็ได้นี่
อืมแห้งตาบ่ดีเด้
เออมามึงข้างนอกเอานี่ ของเฮาเป็นขี้หมูแท้เลยบ่มีห้ำบ่มีแกบบ่มีหยังผสมเลยนี่ครับนี่ขี้มึงนี่
มีให้เบิ่งรถซีเบิ่งก็ได้
นี่ครับนี่นี่ครับนี่นี่นี่ครับนี่ เป็นขี้หมูแท้ๆเลยครับ
แจ้ แจ้เบิ่งก็ได้
มีหยังผสม
แต่ว่าตัวนั้นตัวนั้นมันสิมีทั้งแกบทั้งเปลือกยูคาทั้งหยังทั้งดินปนปนผสมเขาจับมึงน้ำหนักมันกระทางกันเลยเนาะ
แก
แม่น
ของเขาเนี่ยแหนนอีกคิงอีกคิงของเขานี่เบาวิ่งวิ่งวิ่ง
ก็ไปกำให้เราเบิ่งเลยแม่
ครับแม่น
วิ่งกันบ่
เงี้ยบ่
แม่น
นั่นนี่ครับ
บ่เจ้าถะเจ้าบอกเราดูมันมีหยัง
ไปกำมาให้
อะไรครับ
ผสมแหน่ของ
เราเบิ่งกำมาให้
โอ้
เฮานั่น
เราเบิ่ง
เออเอาเอาเทียบเทียบกัน
มันมีเฮาปรุงเรียบร้อยนะ
อืมกำมาเทียบเลย
ได้ล่ะ
แม่นดอก
โอ้
อืม
แจ้เบิ่งก็ได้เด้อ
เออนี่
อ่ะผม
บัดนี้มึงมึงใส่กันบัดนี้
บ่อยากลงกล่องปานใดเด้
เอ้ย บัดนี้มึงใส่กันบัดนี้สีกระทางกันอะ
คนละสี
คนละอย่างเลย
สีเข้มสีขาวบัดนี้อันนี้
มันมีหยังแหน่ของเฮาเฒ่า
อันนี้ของอันนี้มันมีดิน
อยากมีดินบ่
นี่มันมีดินมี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 ดินมีเปลือกอย่างผสมต่างๆนะอันเนี่ยของเราเนี่ยของเราเนี่ยหนึ่งจะเป็นขี้หมูแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์สองผสมใบอูซอย
มีแกบ
ใบอูซอยคืออย่างชาวบ้านทั่วไปบ่รู้ใบอูซอยคือสารปรับปรุงดิน ให้ปรับสภาพดินระหว่างพืชกับปุ๋ยให้ให้ให้มันกินได้เร็วขึ้น
อืม
ปรับความเป็นกรดเป็นเบสอันที่สาม อี เอ็ม สี่ กากน้ำตาล แล้วก็ห้าหกบุญขาวขาเสื้อเจ็ดเวลาอันเป็นเฮาสีน้ำหมักเข็มอีกรอบเลย
โอ้แสดงว่าเรา
ตัวนี้การันตีเลยนี่ทำเพื่อใส่
เราเราบ่ต้องไปว่านปูนขาวห้องพื้นอีกตัวนี้
บ่ครับตัวนี้มันเรียบร้อยเลย
มันอยู่ในนี้แล้ว
บ่ได้แม่นครับบ่
ถูกต้อง
ขาเสื้อมาเบ่แล้ว
ได้มันแม่นเรียบร้อยนะครับ
ยูเรียก็อยู่ในนี่ค่ะ
บ่ได้เกี่ยวบ่ได้ถ้าเฮาใส่ตัวนี้ปึ๊บเวลาระเบิดหัวเจ้าจังเป็นสีทั้งใบหรือว่าเจ้าเอาศูนย์ศูนย์หกศูนย์ไปใส่แม่นบ่
ครับ ครับแม่น
อ่านั่นแหละตามที่เฮาเฮ็ดกัน
บัดนี้
ของผมสองไร่ผมได้สิบเจ็ดตัน
จั่งไรจั่งไรมันจั่งได้อั่น
จังไรมันจังได้
มันจั่งได้อั่นสูตรที่เหมาะสมเวลาเราไปใส่
ผมที่ใส่ไร่ละสี่ถึงห้าสอบ
บ่ โอ้ยเสียดายแท้
ของผม ฮะเอ้าสารคามสิบสอบพุ่นเด้
เสียดาย แม่นบ่
เอ้าเจ้าก็มึงดินดินเฮาถ้าดินเฮามันเป็นหินเป็นน่าถ้าดินเรามันจืด
มันจืดหมดแล้ว
ตั้งแต่พ่อแม่เฮ็ดไร่เฮ็ดดินมาเนี่ยเพิ่นเคย
เห็นมาหลายปีแล้ว
มีมีไผเคยใส่ชีวภาพไปปรับปรุงดินจักเทื่อบ่
มีแต่ใส่เคมี
มีแต่ใส่เคมีไถมายกร่องปลูกไถมายกร่องปลูก
ดินแล้วก็จืดแล้วบัดนี้
ดินมันก็เป็นกรดกรดกรดเรื่อยๆแห้งเข้มตามธรรมชาติแม่นบ่
แม่น
ถ้าคนถ้าคนเฮาศึกษาเรื่องพืชเรื่องดินไว้ครับ เจ้าเอาไปโลดเจ้าว่างลงไปบางคนสิบหก แปดแปดยูเรียสี่หกศูนย์น่ะแห้งเข้มแห้งเป็นกรด
มันกินบ่ได้
มันเจ้าแห้งเป็นซิงงิกซิงงิกเพราะแดดมาปั๊บนี่ใบโลนเบิดเฮ็ดแต่ต้นงานค่อยๆตาย
หัวก็น้อยลงน้อยลงแม่นบ่
นะแต่ว่า ของเฮายังเขียวยังสดได้แม่นบ่
ครับ
อืม
อ่าตัวนี้การันตีครับนี่การันตี
ก็เบิ่งลำมันข่อยมันสดเห็นบ่มันงามเห็นบ่นั่น
เออ เออครับ สดสดตัวนี้การันตีครับ
บ่ได้คือกันเด้อ บ่ได้อันนั้นก็ย่างอยู่บ่ได้เบิดได้หัวซื้อมาเรื่อยๆบ่ได้เบิดได้น้ำหมักนั่น
เออ ครับแต่ว่าตัวนี้ ตัวนี้ล่ะตัวเป็นตัวดีครับ
ครับ
หนึ่งหนึ่งจือหมูแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์สองขี้เกียร์สามมูลใส่เดินดิน แล้วก็ อี เอ็ม กับลำตาลลำต้นก้นใหม่เป็นเป็นของผมเองไหม
ครับ
เป็นสูตรของเจ้าของเอง
แต่ขี้กระเดือนนี่ก็พอตายแล้วมันดีหั่น
แม่นแต่ขี้เตียกับพ่อแห้งหรอตัวนี้แ
อืม
แม่น
ต่ว่าสีดเป็นตอนถามเพิ่นเนี่ย
ครับ
สีดตอนเช้าตอนเที่ยงออกไปเบิ่งนี่สีไผสีต่างเลยเลย
เงาวับเลย
เงาเลยอืม
เหลื่อมมึบมับมึบมับมึบมับเลย ไปสีดรอบสองนี่แห้งอู้หวานอู้หวานลมพัดเนี่ยจังสีสะอ่อนนั่นเนาะ
ขยาย
งาม
ขยายกิ่งก้านสาขาเงาวับเลย
แม่น เออครับ